คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ พบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้มสองตัวบนสูตรที่สองนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ สถิติจาก สิบหก งวดก็เป็น สิบ สิบเจ็ด งวดครับ สักครู่นะครับ เป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด งวดนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดนะครับ โอเคนะครับ เรามาตามกันต่อ เรามาดูกันต่อนะครับ สิบหก กุมภาพันธ์ครับ เรามาดูที่ออก สี่สอง สี่หก ศูนย์สาม สองเก้าสามเก้า นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสนครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งคูณด้วย สอง สี่ สอง เป็น แปด แปด บวก สาม คงที่ครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่ง บวก สาม คงที่เป็น สี่ สี่ บวก หนึ่ง คงที่เป็น ห้า ห้า บวก สี่ คงที่เป็น เก้า เก้า บวก เจ็ด คงที่เป็น สิบหก ใส่หก หก บวก สี่ คงที่เป็น สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์ บวก สอง ที่ได้ สอง ได้ หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สอง นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หก ศูนย์ สอง นะครับ หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หก ศูนย์ สอง นะครับ เรามาดูนะครับ สิบหก มีนาคมครับ ออก ห้า สาม แปด สอง ตัวบนออก สาม แปด สาม บวก หนึ่ง สาม บวก แปด เป็น สิบเอ็ด ได้แต้มหนึ่งครับ หนึ่ง มีนาคม หกสี่ ครับ แปด สาม ห้า ห้า สาม แปด สอง เก้า เจ็ด สาม นะครับ แปด สอง สิบหก สิบหก บวก สาม คงที่เป็น สิบเก้า ใส่ เก้า เก้า บวก สาม คงที่เป็น สิบสอง ใส่ สอง สอง บวก หนึ่ง คงที่เป็น สาม สาม บวก สี่ คงที่เป็น เจ็ด เจ็ด บวก เจ็ด คงที่เป็น สิบสี่ ใส่ สี่ สี่ บวก สี่ คงที่เป็น แปด แปด บวก สอง คงที่เป็น สิบ ได้ เก้า สอง สาม เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สาม เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ นะครับ เอ่อ สิบหก มีนาคม หกสี่ ครับ ออก สี่ สอง สอง สองตัวบนออก สอง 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 บวก สอง เป็น สี่ ได้แต้ม สี่ สิบหก มีนาคม หกสี่ คำนวณแต้ม สอง ตัวบนออกมาได้ เก้า สอง สาม เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ นะครับ เรามาดู เก้าสองสามเจ็ดสี่แปดศูนย์นะครับ หนึ่งเมษายนครับออกสองเจ็ดศูนย์ สองตัวบนออกเจ็ดศูนย์ เจ็ดกับศูนย์บวกกันได้แต้มเจ็ดมาสกุลมีแต้มเจ็ดนะ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้หนึ่งสี่ห้าเก้าหกศูนย์สอง หนึ่งสี่ห้าเก้าหกศูนย์สอง นะครับหนึ่งสี่ห้าเก้าหกศูนย์สอง สิบหกเมษายนครับออกเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด แปดกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบห้าได้แต้มห้า สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ห้าแปดเก้าสามศูนย์สี่หก ห้าแปดเก้าสามศูนย์สี่หก ห้าแปดเก้าสามศูนย์สี่หกครับสองพฤษภาคมครับออก สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสอง สองตัวบนออกเจ็ดสอง เจ็ดกับสองบวกกันเจ็ดแปดเป็นเก้าได้แต้มเก้าครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่ สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่นะครับเรามาดู สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่ นะครับ สิบหกพฤษภาคมออกอะไรออกห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดกับเก้าบวกกันเป็นสิบหกได้แต้มหกนะมาสกุลมีแต้มหกนะครับมีไหมเจ็ดกับเก้าเป็นสิบหกอ่ะเรามาดูมีแต้มหกไหม มีแต้มหก นะครับจะได้นำมาไปเทียบกันต่อนะครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ครับหกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้าสองตัวล่างออกหนึ่งสี่ คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ห้าแปดเก้าสามศูนย์สี่หก ห้าแปดเก้าสาม ห้าแปดเก้าสามศูนย์สี่หก หนึ่งมิถุนายนครับออกเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง เจ็ดกับสอง เจ็ดแปดเป็นเก้าได้แต้มเก้าครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าสองหกแปด เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าสองหกแปด เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าสองหกแปด หนึ่ง สิบหกมิถุนายนครับออกแปดหกหนึ่ง หกกับหนึ่งบวกกันเป็น เจ็ดใช่ไหมเจ็ด อ่ะเราก็มาดูแต้มสองตัวบนนะเห็นไหมมีแต้มเจ็ดไหมมี สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ห้าแปดเก้าสามศูนย์สี่หก ห้าแปดเก้าสามศูนย์สี่หกนะครับเรามาดู หนึ่งกรกฎาคมออก ห้า อ่าเจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ด สองตัวล่างสองเก้า สองตัวบนออกอะไรออกหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดบวกกันเป็นแปด เป็นแปดนะมีไหมดูดิ มีแต้มแปดนี่นะ มีนะแต้มแปดนี่แต้มแปด ต่อมาเรามาดู หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมหกสี่ ห้าหนึ่งเจ็ดสองตัวล่างสองเก้านะครับคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าสองหกแปด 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 สิบหกกรกฎาคมครับออกเจ็ดสองห้า สองตัวบนออกสองห้า สองกับห้าบวกกันเป็นเจ็ดได้แต้มเจ็ด สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ ห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่ ห้าหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่นะครับเรามาดู หนึ่งสิงหาคมครับออกสองหกหนึ่ง สองหกหนึ่งสองตัวบนออกอะไรหกหนึ่งใช่ไหม หกกับหนึ่งบวกกันเป็นเจ็ด หกกับหนึ่งบวกกันเป็นเจ็ดได้แต้มเจ็ดนี่แต้มเจ็ด หนึ่งสิง หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้หนึ่งสี่ห้าเก้าหกศูนย์สองหนึ่งสี่ห้าเก้าหกศูนย์สอง นะครับหนึ่งสี่ห้าเก้าหกศูนย์สองเรามาดูครับ หนึ่งสี่ห้าเก้าหกศูนย์สองนะครับสิบหกสิงหาคมครับออกเจ็ดห้าศูนย์สองตัวบนออกห้าศูนย์ ห้ากับศูนย์บวกกันได้แต้มห้ามาสกุลมีแต้มห้านะ สิบหกสิงหาคมหกสี่นะครับคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่ใช่ไหม หนึ่งกันยายนออกอะไรออกหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าสองตัวล่างออกเจ็ดเก้า สองตัวบนออกอะไรเจ็ดกับห้าเจ็ดกับห้าบวกกันเป็นสิบสองได้แต้มสอง นะครับได้แต้มสองนะ นี่แต้มสองตัวนี้เห็นไหมแต้มสอง เจ็ดกับห้าบวกกันเป็นสิบสองได้แต้มสอง หนึ่งกันยายนหกสี่ หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาอ่ะ ออกสี่เจ็ดห้าสองตัวล่างเจ็ดเก้าใช่ป่ะอ่ะคูณคำนวณสักหน่อยละกันหนึ่งคูณสองได้สองสองบวกสามเป็น ห้าห้าบวกสามคงที่เป็นแปดแปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าเก้าบวกสี่คงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสี่คงที่สามบวก เดี๋ยวก่อนนะ สามบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ศูนย์บวกสี่คงที่ได้สี่สี่บวกสองคงที่ได้หกได้ห้าแปดเก้าสามศูนย์สี่หกห้าแปดเก้าสามศูนย์สี่หกนะครับเรามาดู สิบหก สิบหกกันยายนครับออกเก้าสามห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้าสองตัวล่างเก้าศูนย์สองตัวบนออกอะไร สามห้าสามกับห้าบวกกันเป็นแปดนี่แต้มแปด สิบหกกันยายนหกสี่ นะครับ ศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ศูนย์บวกสามได้สามสามบวกสามคงที่เป็นหกหกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเคได้ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ศูนย์บวกสามได้สามสามบวกสามเป็นหกหกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งหนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็นแปด แปดบวกสี่คงที่เป็นสิบสองใส่สองสองบวกสองคงที่เป็นสี่โอเคได้สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่ สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่เรามาดูหนึ่งตุลาคม ออกห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตัวล่างออกแปดสาม เจ็ดกับหนึ่งบวกกันเป็นแปดนี่แต้มแปด หนึ่งตุลาคมหกสี่ ห้า สอง สิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสามคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ด บวกสี่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่ง บวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ ได้สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่นะครับ รู้สึกจะงวดนี้จะหลุด นะครับหนึ่งตุลาคมหกสี่ออกสามเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปด เจ็ดกับสองบวกกันเป็นเจ็ดแปดเป็นเก้าแต้มเก้าอ่าหลุดครั้งที่หนึ่งนะครับ ที่ผมบอกว่ามีหลุดหนึ่งงวดนะ สิบหกตุลาคมหกสี่ สาม สามคูณสองเป็นหก หกบวกสาม หกบวกหกบวกสาม เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกสามคงที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ได้เก้าสองสามเจ็ดสี่แปดศูนย์ เก้าสองสามเจ็ดสี่แปดศูนย์นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของงวดปัจจุบัน นะครับที่จะถึงที่เรารอใช่ไหม โอเค นะครับ เก้าสี่ อ่าศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าห้าใช่ไหมหลักแสนคูณสอง ศูนย์คูณสองได้ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามใส่สาม สามบวกสาม สามบวกสามคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็น เจ็ด เจ็ดบวกสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็นแปด แปดบวกสี่ แปดเก้า แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองใส่สอง สองบวกอีกสองคงที่เป็นสี่ นะครับโอเค ได้ตามนี้เลยนะครับ อันนี้เริ่มเขียน อืมโอเค นะครับเอาให้มันครบ เดี๋ยวจะงงไปใหญ่ นะครับ ได้สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่นะครับถูกนะ โอเคสามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่นะครับแคปเจอร์เลยครับ อันนี้เป็นสูตรแต้มสองตัวบน นะครับแต้มสองตัวบนสูตรที่สองนะครับเพื่อนำไปเทียบกับสูตรที่หนึ่ง แล้วกันนะครับอ่ะสูตรที่หนึ่ง กับสูตรต่างๆนะครับที่เป็นสูตรแต้มรวมสองตัวบนนะ อันนี้สถิติสิบเจ็ดงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญกดติดตามไว้นะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ